เรามาดูเมนูอาหารวันนี้ของเรานะคะ เป็นกวางตุ้งป่าที่เราเก็บมา ตรงนี้คือมันเกิดเป็นต้นก้านเล็กๆ ไม่ค่อยอวบนะคะ วันก็เลยจะมาทำจับฉ่ายใส่ไก่ มีเห็ดหอม แล้วก็กระเทียม ไปดูวิธีการทำเมนูผักป่าง่ายๆของเราวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ พบกับมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ มาดูเมนูผักป่าที่วันเก็บช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้วันก็ฮิตเก็บกวางตุ้งป่ารัวๆเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะแก่แล้วนะคะ แล้วก็วันก็ยังคงต้องไปทำงานมากกว่าวันหยุด วันก็จะคิดว่าเมนูอะไรบ้างที่เราห่อไปกินที่ทำงาน แล้วเพื่อนฝรั่งไม่ตกใจค่ะ แล้วมันมีผักกวางตุ้งป่าเยอะมาก วันก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาทำจับฉ่ายผักเอาไปกินกับข้าวห่อเป็นอาหารเที่ยง ฝรั่งคงไม่ตกใจค่ะ พี่ๆน้องๆมาดูเมนูฝรั่งไม่ตกใจกับการทำอาหารป่าของวัน ไปกินที่ทำงานนะคะ ทุกคนฝรั่งทุกคนเขาอาจจะรู้จักกวางตุ้งที่มีขายในห้างสรรพสินค้า แต่เขาไม่รู้แน่ๆค่ะว่าวันน่ะเก็บกวางตุ้งป่าไปกิน แล้ววันคงไม่บอกใครนะคะ เพราะว่า ฝรั่งบางคนไม่ใช่บางคนหรอกค่ะ คนกินน่ะแค่บางคนเท่านั้น แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่กินผักป่า เขาจะตกใจกันจ้า เขาจะเป็นห่วงว่าเรากินอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่บอกใคร เรากินคนเดียว อร่อยแซ่บคนเดียว ไปดูเมนูง่ายๆของวันจากกวางตุ้งป่าค่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมกับเห็ดหอมลงไปผัดเลยนะคะ ให้เห็ดหอมมันหอมๆค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอม เราผักใส่ผักอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้เป็นกวางตุ้งป่าค่ะ ก็ ไม่ว่าวันจะทำอะไรก็ตาม วันจะกินคนเดียวนะคะ พี่ๆน้องๆวันก็เลย อุ้ยวันลืมค่ะทุกคน ตายแล้ว ลืมใส่ไก่นะ มีอย่างนี้ด้วย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยค่ะ วันจะทำนิดเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเน้นไก่นะคะทุกคน จับฉ่ายจริงๆแล้ววันส่วนใหญ่วันจะทำจับฉ่ายเจนะคะ โอ้ยมีอย่างนี้ด้วย ลืม ผัดไก่ก็ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เตาไฟฟ้าแบบนี้มันจะแห้งเร็วนะคะ เราใส่เครื่องปรุงของเราเป็นน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องมีน้ำมันงาค่ะ เมนูนี้ฝรั่งจะไม่ตกใจนะคะ พี่ๆน้องๆ เอาทีนี้ใส่ผักได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ เวลาวันทำวันจะทำสำหรับกินครั้งสองครั้งนะคะ เพราะว่า วันเป็นคนกินอะไรแล้วเบื่อง่ายค่ะ กินสัก3มื้อเนี่ยวันก็ไม่กินแล้วนะคะ นอกจากน้ำพริกนะคะ น้ำพริกนี่กินได้ทุกวัน แต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวนะคะ ก็จะไม่ค่อยทำใส่ตู้เย็น นานๆนะคะ เมนูจับฉ่ายก็เป็นเมนูแบบกินเล่นน่ะ ไม่ค่อยได้กินกับข้าวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวผักมันยุบก็ ที่เหลือวันก็คงจะได้ทำผัดน้ำมันหอยอีกสักวันหนึ่งค่ะ หรือไม่ก็น่าจะใส่ช่องฟิตไว้เลยนะคะ เหลือประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ดูปริมาณน้ำกับปริมาณผัก เดี๋ยวมันจะมีน้ำออกมาจากผักด้วยนะคะ วัน ชอบกินคลุกคลิกเฉยๆนะคะ คลุกให้ทั่วกันให้ซอสมันเข้าไปในผักค่ะ ส่วนน้ำตาลบางทีก็ไม่เติมนะคะ เรารอชิมก่อนว่า มันจะมีความหวานออกมา จาก ผักไหมนะคะ เท่านี้ค่ะ เมนูง่ายๆ จับฉ่ายผักกาด ป่า ผักกวางตุ้งป่าค่ะ ก็ได้ชิมไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ สิ่งที่ขาด น้ำมันหอยอีกหน่อยค่ะ แล้วก็น่าจะต้องเติมรสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ กวางตุ้งป่ารอบนี้ต้นเล็กเนี่ยมันจะมีความขมน้อยๆนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็รสดีนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีความขมๆของกวางตุ้งป่า ได้น้ำขลุกขลิกแบบที่อยากได้แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ วันก็จะตักราดข้าวไปเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ คือถ้ามื้อไหนที่วันทำกับข้าวแบบตักราดข้าวไปนะคะ แสดงว่า เจตนาไม่ให้เพื่อนกินด้วยค่ะ <laughs> มันจะเป็นที่รู้กันค่ะ ขอชิมอีกนะ จริงๆอร่อยมากเลยนะ เหมือนขาดเค็มค่ะทุกคน เหมือนขาดความเค็ม ค่ะ จับฉ่าย ผักกวางตุ้งป่าของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ วันทำประมาณ 10 นาทีนะคะเนี่ย คนมากเดี๋ยวมันเละค่ะทุกคน ก็ ปิดฝาไว้อีกสัก 2 นาทีให้รสชาติของเครื่องปรุงมันลงไปแล้วเรามาจัด ข้าวกล่องกันนะคะ ส่วนกับข้าวอีก กล่องหนึ่งนะคะ เราไปทำงานกัน2คนก็ ทำกับข้าว2กล่องค่ะ เป็น ผัด ไก่ เปรี้ยวหวาน ผัดไก่ซอสเปรี้ยวหวานสไตล์วันนะคะ เมนูคุณสามีค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ ใส่ผัก ผักก็จะเป็นผัก ช่องฟรีซค่ะ ผักที่แช่ไว้นะคะ เพราะว่า เราไม่ค่อยได้กินบ่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นผักที่คุณสามีเขาเลือกกินนะคะ เริ่มปรุงรสกันเลยจ้า วันทำซอสเปรี้ยวหวานจากซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ พริกเปรี้ยวหวานค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลจ้า ใส่ตอนนี้แล้วเวลาเราผัดไก่ซอสก็จะเข้าไปในเนื้อไก่ด้วยนะคะ ซอสเปรี้ยวหวานหรือน้ำจิ้มปอเปี๊ยะค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศอีกหน่อยค่ะ นี่คืออาหารสไตล์ไทยที่คุณสามีทานบ้างนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ก็ได้ข้าวกล่อง2กล่องแล้วค่ะ เมนูนี้ก็ง่ายนะคะ 5 นาทีก็สุกแล้วจ้า ตอนนี้ก็ปล่อยให้ซอสมัน แห้งนะคะ เข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ กินรสชาติเหมือนอาหารเด็กค่ะ คุณสามีวันนะคะ วันก็จะปรุงรสด้วยพริกไทยนิดนึงค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ ไม่ใช่สูตร ภัตตาคารนะคะทุกคน สูตรบ้านนี้ สูตรบ้านนี้ ภรรยาทำแบบนี้ สามีก็กินแบบนี้ค่ะทุกคน แต่สไตล์ผัดเปรี้ยวหวานในเมืองนอกเขาก็ใส่พริกไทยนะคะ มันคล้ายๆกับซอสอาหารของฝรั่งค่ะ มันเรียกว่าอาหารฟิวชั่นกันนะคะ ไม่ค่อยเป็นไทย 100% ค่ะ สำหรับบ้านวันนะคะ ชิมรสก่อน ถ้าคุณสามีชิมนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ ซอสเปรี้ยวหวานบ้านนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ วันน่าจะเติมซอสมะเขือเทศอีกหน่อยค่ะ มันยังไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ ส่วนตอนนี้เรามาชิมกันนิดหน่อยค่ะ จับฉ่าย มันก็มีความขมๆ แล้วก็ก้านของเขาไม่อ่อนเหมือนกับกวางตุ้งป่าที่เราเก็บยอดอวบๆนะคะ อันนี้เป็นแบบยอดเล็กๆ ก็จะมีความเหนียวนิดนึงค่ะ แล้วก็มีความขมน้อยๆนะคะ สำหรับวันเรียกว่าอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ 2 เมนูก็เสร็จไปอย่างรวดเร็วค่ะ ต้องไปนอนอีกแล้วค่ะ ตามสไตล์นะคะ รีบกินรีบนอน แล้วสำหรับพรุ่งนี้ก็ตื่นไปทำงานค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ